ສະບາຍດີທຸກຄົນ ມື້ນີ້ວ່າຊິພາມາເບິ່ງການເຮັດເຂົ້າຕົ້ມ ห่อข้าวต้มຫວຽດເນາະ ເຮົາກໍເຄີຍເຫັນຄັ້ງແລກ ຄັ້ງທຳອິດໃນຊີວິດເນາະ ເຮົາບໍ່ເຄີຍເຫັນຈັກເທື່อ มีแต่เคยกินแต่บ่เคยเห็นเพิ่นเฮ็ด
ใช่เป็นเพิ่นแต่กลางคืนบ่
ຄືເພິ່ນກໍເຮັດແບບຫໍ່ໃຫຍ່ໆເປັນສີ່ຫຼ່ຽມແບບນີ້ເລີຍເນາະ ໂຕຈິງໃຫຍ່ກວ່ານີ້ນະ ແຕ່ວ່າໃນຮູບມັນຄືນ້ອຍຊື່ໆ ห่อกันหลายๆคน แล้วก็คือแบบเพิ่นก็ห่องามแรงเนาะ แบบเราก็ถ้าให้เราห่อเราก็ห่อบ่เป็น ถ้าแบบเบิ่งก็คือแบบยากหั้นนะ แบบมัดหลายอย่างแล้วก็ใบตองใช้ใบตองหลายชั้นแรง อันนี้เคยเห็นแต่เพิ่นคนเวียดเพิ่นเอามาขายอยู่ตลาดก็เลยซื้อกิน แต่ว่าหาก็เคยเห็นแบบเพิ่นห่อ
ปลากระโลชาวมา
แบบนี้เนาะ แต่ว่ากินโคตรเป็นตาแซ่บเลยแหละ เพราะว่าแวนมักกินข้าวต้มอันนี้แรง มันเป็นทางในมันเป็นเค็มๆแหน่หน่อยหนึ่ง มักแบบใจมัน ซี้นหมูซี้นหยังหั้นนะ อันนี้เขาเฮ็ดบุญแจกข้าวอยู่เมืองบูรพาเนาะ แต่บ้านเพิ่นเป็นคนเวียด เมืองบูรพา แขวงคำม่วน อันนี้เราเคยมาเทื่อที่สองนะ แต่ว่าเราเคยเห็นเพิ่นห่อ เทื่อนี้เป็นเทื่อทำอิฐ เฮ็ดบุญแจกข้าวหาน้าบ่าวหรือว่าน้าบ่าวของแอม เพิ่นเสียไปแล้วเนาะ อันนี้ก็เฮ็ดบุญหาเพิ่น ถ้าแบบคนลาวเพิ่นก็ว่าเฮ็ดบุญแจกข้าว คนเวียดบ่รู้เนาะว่าเพิ่นฮ้องว่าแนวใด
Con thì bao thì lên thì xuống giặc cái ơi này cứ liếc bao liếc tha ơi nè. À bố mà hôm hôm chứ na thì chỗ một chú nữa bạn cưới bạn tắt nữa hay à ai dắt gì
Con này
Nói à. À bố
cái chạy cắt ngangเนี่ยคิดมาcái chạy lạc nó có tăng cải nó tăng vào nhàเนี่ย
Cuồng cuồng em nôi
อ้าวมาให้เหยียบเต็มมา
Quậy.
ไอ้ยาวๆอันนี้
ยาวเลย มีเล็กน้อย
อันนี้ก็คือน้องน้ำฝนเนาะ เห็นแล้วก็คิดฮอดแบบเห็นคลิปเก่าๆก็คิดฮอด อันนี้เราก็มักอุ้มเล็กน้อยแรงเนาะ น้องคนนี้คือแบบมาเทื่อใดก็อุ้มเทื่อนั้น แบบเป็นตาแพงแรง อยากได้ลูกชายแบบนี้ แต่ว่าเราได้ลูกสาวผู้หญิงเราก็ภาวนาให้ได้หน้าตาแบบนี้ <laughs> เราก็ท้องอยู่เนาะ คือแบบมีแต่ผู้สาวน้อยหลายๆคน บ้านนี้คือแบบหน้าตาดีแรงนะ เบิ่งผู้ใดก็หน้าตาดี เบิ่งน้องนี่ก็โคตรเป็นตาแพงเลย จักชื่อแนวใดเนาะบ่รู้ชื่อแต่ว่าแพงแรง.